สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์หรือขั้นตอนในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ถ้าเรามองโดยผิวเผินนะครับนะครับการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม แต่เรามาดูเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์หรือขั้นตอนในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับทุกขั้นตอนมีความสำคัญนะครับมีผลต่อคุณภาพเสียงเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในช่องตำแหน่งเดิมนะครับพร้อมทำการปรับมุม corner แล้วเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเห็นไหมครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกซิลิโคนปืนกาวร้อนนะครับหรือกาวซึ่งมีความร้อนนะครับมาทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับเพราะมันส่งผลต่อเจ้าตัว voice coil เห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของตัว tweeter นะครับพร้อมทำการปรับมุม corner นะครับหลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปตัวนี้นะฮะเห็นนะครับ ตัวนี้ฮะดูนะฮะ นี่คือนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์เห็นนะครับก็ เสร็จสิ้นสวยหรูคุณภาพเสียงดีเยี่ยมนะครับมาดูฮะนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ Mercedes-Benz ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในกรณีที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับแต่เวลาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้คุณภาพเสียงไม่ได้แตกต่างจากลำโพงเดิมเดี๋ยวเราไปดูสาเหตุนะครับทำไมเราเปลี่ยนลำโพงใหม่แล้วปุ๊บนะครับเสียงถึงไม่ได้มีความชัดเจนหรือไม่มีความแตกต่างจากลำโพงเดิมนะครับเรามาดูนะครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับแล้วเรามาดูทางด้านหลังนะ เห็นไหมครับ นะครับการติดตั้งนะครับก็ติดตั้งจะโดยใช้ตัวตัวแผงประตูนะครับเป็นตัวโครงสร้างแล้วก็ทำเพจยึดเข้าไปแล้วก็ยึดเจ้าตัวลำโพง MidRange เข้าไป นะครับหลักการทำงานนะครับลำโพงจะทำงานเป็นระบบ free air นะฮะตัวนี้นะครับโดยใช้นะครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าสาเหตุที่เวลาเปลี่ยนแล้วเจ้าตัวลำโพงตรงรุ่นปุ๊บนะครับทำไมพอเปลี่ยนเสร็จแล้วคุณภาพเสียงถึงไม่ได้ละเอียดที่ชัดเจนนะครับไม่แตกต่างจากลำโพงเดิมนะครับเรามาดูครับเวลาติดเสร็จแล้วนะครับเวลาประกอบเข้าไปนะ ครับมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection นะครับก็คือการสะท้อนอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับและนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ครับ ครับทำการ damp นะครับเพื่อให้มีพื้นที่ให้เจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่นะครับทำงาน เราจะได้คุณภาพเสียงละเอียดที่ชัดเจนนะครับทำไมเราถึงต้องมี ทำโครงสร้างและมีพื้นที่ให้เจ้าตัวลำโพง midrange ทำงานเนื่องจากนะครับเวลาการติดตั้งจริงนะครับเวลาการจูนระบบเสียงโดยใช้เจ้าตัว processor เนี่ยบางย่านความถี่เนี่ยเราอยากจะให้ย่านความถี่ตัวนี้ bandwidth ได้กว้างขึ้นแต่มาไม่ถึงเพราะเนื่องจากโครงสร้างและตำแหน่งมีปัญหาก็คือเรื่องนะครับตัว reflection ก็คือการสะท้อนอย่าลืมนะครับเราต้องเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงมาจากเจ้าตัวลำโพง midrange เราไม่ต้องการค่าความถี่พวก reflection ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp แล้วก็ทำการสร้างนะครับโครงสร้างนะครับให้มีพื้นที่ให้เจ้าตัวลำโพง midrange ตัวนี้ทำงานเวลาจูน setup ปุ๊บเนี่ยเราสามารถขยับ bandwidth ได้กว้างเราจะได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนกว่าลำโพงติดตั้งมันรูปแบบเดิมเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับที่ทำให้เจ้าตัวลำโพงตรงรุ่นนะครับมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับเราได้ทำการนะครับ ออกแบบติดตั้งเจ้าตัววัสดุทับเสียงเข้าไปนะตัวนี้นะครับเพื่อลดค่านะครับ reflection นะครับนี่คือประตูชุดหน้านะครับเรามาดูในส่วนประตูชุดที่สองก็เช่นกันเห็นไหมครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัววัสดุทับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ตัวตัวลำโพงตรงรุ่นนะครับทำงานได้คุณภาพเสียงละเอียดได้ชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับ หลังจากที่เราได้นำแผ่นเพจตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปนะครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้าตัว Extra Link กันนะครับดูฮะนะครับจับแผงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะทำการประกอบเข้าไปดูฮะดูเจ้าตัว Extra Link นะครับมันจะเป็นตัวบล็อกนะฮะลดการสูญเสียภายในแผงประตูนะครับเดี๋ยวดูฮะ นะครับเห็นนะเราก็จะเห็นหลักการทำงานของเจ้าตัว Extra Link เห็นไหมครับนะฮะเราก็กดเข้าไปเลยครับ นะครับ ครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link แล้วก็ทำการยึดเจ้าตัวลำโพง Midrange เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับสร้างแบบตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ครับ นะครับเพื่อทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะนำแบบตัวนี้ครับเข้ามาทำการนะครับวางบนเจ้าตัว ครับวัสดุซับเสียงตัวนี้นะฮะเห็นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราตัดตามแบบนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ติดตั้งเข้าไปในระบบตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำแบบเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการตัดนะครับเจ้าตัววัสดุซับเสียงนะครับทำการ damp เข้าไปนะครับ ในส่วนของตัวพลาสติกนะครับ เพื่อลดค่านะครับ พวก vibration นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ทำการประกอบตัวนะครับผ้าห่มตัวนี้เข้าไปนะฮะตัวนี้ ครับ ก็ใส่ล็อกเข้าไปเลยนะครับ กดล็อกเข้าไปเลยครับ นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำนะครับ พื้นที่ให้เจ้าตัวลำโพง MidRange งาน เดี๋ยวขั้นตอนในการทำเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับ ในการแก้ไขนะครับ ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงตรงรุ่นในรถ Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกจะนิยมไปเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นแต่ก็ประสบปัญหาอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ติดตั้งมาแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากลำโพงชุดเดิม ชุดเก่า หรือชุดที่มากับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการแก้ไขของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ นี่คือนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว tweeter ที่เราได้ทำการเพิ่มเข้าไปใน system นะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้ง และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูเทคนิคนะครับในการสร้างพื้นที่นะครับให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานนะครับดูขั้นตอนในการออกแบบนะครับทำไมเราถึงต้องมาทำการสร้างนะครับโครงสร้างให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานนะครับหนึ่งนะครับในการปรับจูนระบบเครื่องเสียงนะครับพอเราทำนะครับมีพื้นที่นะครับให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานปุ๊บเนี่ยเวลาการปรับจูนนะครับเราสามารถปรับจูน bandwidth ได้กว้างกว่าการติดตั้งเป็นระบบ free air ในรูปแบบเดิมซึ่งเพื่อนสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราได้ทำการออกแบบเพื่อมาทำการแก้ไขนะครับในกรณีที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงตรงรุ่นมาแล้วมีปัญหาเรื่องคุณภาพเสียงก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ